สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMan คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม อะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเคมีภัณฑ์ไอชิน สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะนี่ ดีแม็ก 4JJ1 นะครับ มาล้างท่อร่วมเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดภายในเครื่องค่อนข้างจะ ใส่กิ๊กเห็นไหม สะอาดมาก ถ้าเกิดว่าดูแลเครื่องยนต์ดีถ่ายน้ำมันเครื่องตรงระยะนะแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องที่มันมีแบบ เขาเรียกอะไรมีประสิทธิภาพที่ดีตรงเบอร์ด้วยภายในเครื่องก็จะสะอาดแบบนี้นะครับดู เคยถ่ายคลิปลง วีโก้เท่าไหร่อ่ะ300,000หรือ400,000โล ภายในแบบสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยก็หาว่าผมจกตาซะอีก คิดว่าเอาออกมาล้างฝาสูบอะไรเงี้ย ไม่ได้ล้างนะเนี่ยดูเปิดแค่ฝาครอบวาล์วตั้งวาล์วแล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด นี่เห็นไหม ภายในก็ค่อนข้างจะ สวยนะดูดิ คราบไม่มีเลยนะครับ หลายๆคันเปิดออกมานี่ดำมอมดำแบบมอมแมมเลยอะดำปีเลยจับตรงไหนก็เปื้อนตรงนั้นแต่ดูคันนี้ เห็นไหม ไม่มีเลยนะครับคราบไม่มีแม้แต่นิดเดียว สะอาดมากนะคันนี้ ลูกค้าอุด EGR มาแล้วเนี่ยยกเลิก EGR cooler ไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ล้างท่อร่วม ก็เอาท่อร่วมมาล้างนะครับ เอาท่อร่วม ID มาล้างนี่ สภาพล้างเสร็จแล้ว เรียบร้อยเอี่ยม เห็นไหม กิฟ ตอนแรกมานี่เมือกเลยอะ โสโครกอันนี้ก็สะอาดแล้วรอประกอบรอเครื่องเย็นนะเครื่องเย็นก็จะได้ปรับตั้งวาล์วแล้วก็จัดการประกอบเทสนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง อาการที่ก็ค่อนข้างจะเจอกันเรื่อยๆนะครับวิ่งวิ่งไปปุ๊บกดคันเร่งรถเร่งเองขึ้นมาสุดเสียงเลยเร่งอืดมีโทรมาถามผมคราวที่แล้ว ดีแม็ก เร่งเองสุดเสียงเลยเขาเรียกว่าอาการ overrunning นะครับอาการแบบเร่งขึ้นมาเองสุดเสียงจนกว่าแบบมันจะดับของมันเองควันขโมงเต็มถนนจะซ่อมยังไงถ้าเกิดว่าอาการโอเวอร์รันแล้วเนี่ยก็ยกเครื่อง overhaul อย่างเดียวพวกหัวฉีดพวกลูกสูบเนี่ยไปหมดวาล์วเนี่ยไปหมดแน่นอนนะครับอาการโอเวอร์รันไม่มีใครอยากเจออยู่แล้วนะครับแนะนำเลยถ้าเกิดว่ารถที่มาเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด ล้างท่อร่วมไอดีถ้าเกิดว่าอายุอานามมันเยอะแล้วต้องทำวิธีนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำความสะอาดพวกท่อร่วมแล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดอะไรเรียบร้อยเนี่ยรถมันจะวิ่งดีขึ้นโดยเฉพาะการล้างท่อร่วมทำให้รถวิ่งดีขึ้นอากาศมันสามารถดูดเข้าไปใน port ได้คล่องกว่า พวกท่อร่วมไอดีที่มันตันแล้วถ้าเกิดว่ารถยนต์คันนั้นไม่ได้ทำขั้นตอนเนี้ยมีโอกาสที่จะโอเวอร์รันเพราะว่าผมเคยแล้ว D-Max นะเป็นสุภาพสตรีขับนะครับมาทำแหวนรองหัวฉีดล้างท่อร่วมไอดีปุ๊บผมออกไปลองเกือบจะโอเวอร์รันนะดีว่าเอาอยู่นะครับอันตรายมากๆเดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันว่าวิธีการป้องกันการโอเวอร์รันที่เราสามารถจะทำได้เนี่ยทำตรงไหนสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นี่นะ 4JJ1 เป็น D-Max นะครับตัวเก่านี่ดูไฟหน้านะครับ มาเปลี่ยนแหวนลงหัวฉีดล้างท่อร่วมไอดี ตอนนี้รอเครื่องเย็นอยู่นะเครื่องเย็นจะได้ปรับตั้งวาล์ว นี่เย็นแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือปรับตั้งวาล์วแล้วก็ จะทำการ อีกขั้นตอนหนึ่ง เพื่อป้องกันการโอเวอร์รันของเครื่อง ผมเคยไปลอง เกือบทำโอเวอร์รันเนี่ยประมาณ 2-3 คันเท่าที่จำได้นะรถมัน วิ่งไปปุ๊บจังหวะลากเกียร์ลากประมาณสักเกียร์2หรือเกียร์3เนี่ยจะต่อเกียร์4ประมาณนะครับ มันเร่งขึ้นมาเองดีว่าถอนเท้าออกจากคันเร่งทันถ้าเกิดว่า ถอนเท้าออกจากคันเร่งไม่ทันเนี่ยเร่งสุดเสียงเลยนะครับ ในเน็ตนะในพวกคลิป TikTok YouTube ก็มีมาลงให้ดูเรื่อยๆนะไปประสบเหตุ ไปถ่ายกลางถนนเลยรถไปจอดแล้วก็ควันขโมงเร่งเองจนแบบเจ้าของรถกลัวต้องวิ่งกระโดดลงรถหนีออกจากรถกลัวรถระเบิดนะครับ เรามาพูดถึงรถยนต์รุ่นเก่าๆก่อน อย่างพวก TFR มังกรอะไรเงี้ยนะที่เคยเห็นโอเวอร์รันนะครับ เป็นเพราะว่า โซล่าเนี่ยลงอ่างน้ำมันโซล่าเข้าไปปนกับน้ำมันเครื่องนะครับทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยสามารถจุดระเบิดขึ้นมาได้น้ำมันเครื่องมันลอดแหวนลอดอะไรเข้าไป มันก็จะเร่งเองจนกว่าน้ำมันเครื่องน่ะจะหมดจากระบบนะครับ แต่สำหรับ common rail นะส่วนมากที่เจอกันเยอะๆเลยนะครับที่เจอกันเยอะๆเลยน้ำมันเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย มันมากองอยู่ตรงนี้ นี่ อินเตอร์คูลเลอร์ โดยเฉพาะเลยรถยนต์ที่ มีอินเตอร์หน้าอย่าง D-Max วีโก้ยังไม่เคยเจอวีโก้มันอินเตอร์บนน้ำมันไม่ค่อยไปกองสักเท่าไหร่แต่ว่า D-Max อินเตอร์อยู่ข้างหน้านะครับ รถยนต์ที่เจอโอเวอร์รันบ่อยๆก็จะเป็น D-Max D-Max เนี่ย run บ่อยมากแล้วก็มี Ford เหมือนกัน Ford เนี่ยผมเคยเห็นคลิปของต่างประเทศนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเครื่องยนต์ตัวไหนก็คือ เร่งสุดเสียงแล้วก็มีควันขโมงควันขาวออกมาเต็มถนนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำว่าหลังจากที่ทำท่อร่วมแล้วทำแหวนรองแล้ว เราสมควรจะถอดไอ้เจ้าเนี่ยไอ้อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยนะเนี่ย ถอดอินเตอร์คูลเลอร์ออกมาแล้วก็ทำความสะอาดด้วยออกมาคว่ำดูนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างป่านเนี่ยรื้อแล้วก็เอามาให้ดูว่าหน้าตาเต็มๆเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยต้องคว่ำด้วยนะแล้วจะบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าอินเตอร์รั่วเนี่ยเราจะสังเกตตรงไหนสังเกตยังไงนะมันรั่วได้ของติดรถเนี่ยเจอรั่วหลายคันเหมือนกันเดี๋ยวรอให้ช่างป่านรื้อแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few minutes later.
นี่วิธีการรื้อนี่นะถอดน็อตตรงนี้ นี่มันจะมีน็อตแถวๆนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้นี่ ซุ้มล้อนะครับแล้วก็ถอดน็อตข้างใต้ กันชนเนี่ยนะใต้ กันชนตัวล่างเนี่ยแล้วก็มันจะมีพุกเห็นนะเอาจัดการรื้อเลย รื้อออกได้เลยแล้วก็มาตรงนี้ นี่นะมันจะมีเหล็กรัด ท่อยางท่อลมเนี่ย ถอดออกมี2เส้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะติดอะไรอีกเห็นนะ อ่ะยกกันชนออก ยกกันชนออกเสร็จปุ๊บ ถอดปลั๊กด้วยนะ ปลั๊กตัดหมอกนะครับ ช่างกรมันล่อถอดหลอดเลยเอาถอดยาก เอาแล้วแต่จะถอดยังไงก็ นี่นะ ถอดออกให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ก็ถอดหลอดออกเหมือนกัน นี่นะ แล้วก็ยกกันชนออกไปเลย ยกกันชนไปช่างฟอร์ด ยกไปยกไป ช่างฟอร์ดไปหาน็อตมาหาประแจมาถอดตรงนี้ นี่ ถอด แผงตัวนี้ออกเนี่ย นี่นะ มันจะ มากั้นเราจะดึงอินเตอร์ออกไม่ได้นะครับต้องถอดเหล็ก เนี่ยตัวเนี้ยตัวประคองกันชนเนี่ยนะ ออกด้วยนะครับ จัดการถอด มีน็อตตรงนี้ น็อตเบอร์อะไรช่างป่านเบอร์10ป่ะ เบอร์10โอเค น็อตเบอร์10นี่2ตัว ตรงนี้ มันก็รื้อไม่ยากหรอกนะครับแต่มันรื้อแบบกันชนออกทั้งชิ้นเลยชิ้นใหญ่นะครับ ต้องระวังหน่อย นี่นะ ถอดออกจะมีน็อตอยู่ประมาณ น็อตจับประมาณ8ตัว ข้างละ4 1 2 3 4แล้วก็ตรงนี้ อีก4นี่ โอเคดึงออกสิ มีอีกไหมน็อตตัวกลางใช่ไหม นี่เห็นไหมมีตรงกลางอีก สังเกตง่ายๆนะบางคันมันชนมาอุบัติเหตุมาคานตัวนี้จะไม่ตรงนะครับบางทีเขาไม่ได้เปลี่ยน คานตัวประคองกันชนเนี่ยบางคันก็ ยุบนะครับอ้าวยิงตัวนี้ออกก็ได้เนี่ยง่ายๆมันอยู่ใต้ไฟหน้าไงก็เลยไม่ได้ถอดเอา ยิงออกเลยช่างกร โอเคฝั่งนี้ด้วย นี่ โอเคเรียบร้อย อินเตอร์คูลเลอร์นะ หูพวกเนี้ย เนี่ยนะไอหูพวกลูกยางพวกเนี้ย ชอบหายชอบสึก พอสึกไปนานๆปุ๊บท่อตัวเนี้ยจะขาด มันเขย่า เขย่าปุ๊บท่อจะขาดนะครับเอาดึงออกมาดึงอินเตอร์ออกมาเราต้องคว่ำอินเตอร์ด้วยเพราะว่าในอินเตอร์เนี่ยบางคันน้ำมันเป็นลิตรเลยนะถ้าเกิดอินเตอร์รั่วมันมักจะรั่วช่วงนี้ ข้างล่างเนี่ย รั่วข้างล่างแล้วก็จะมีน้ำมันสาดออกมาเลยแล้วก็จะมาเกาะแผงคอนเดนเซอร์ตรงนี้ เนี่ยมาเกาะแผงตัวเนี้ยทำให้ แอร์ไม่เย็นด้วยแอร์ทำงานหนักเอาลองคว่ำดูดิมีน้ำมันไหมช่างป่าน มีไหม คว่ำไว้อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ย มีไหมคันนี้ไม่น่ามีว่ะสะอาดนะ ไม่เป็นไรถ้าถอดออกมาแล้วมันไม่มีน้ำมันก็ดีไป แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ถอดเช็คนะครับบางคันเนี่ยพอคว่ำปุ๊บน้ำมันไหลโจกออกมาเลยนะครับ เนี่ยต้องเอามาคว่ำอย่างนี้ ไม่ต้องไปเอาน้ำมันนะไม่ต้องไปเอาน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินกอกเราแค่คว่ำแค่นี้ก็พอนะครับ บางท่านไปเอาเบนซินกอกพอสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บเครื่องเคกนะ เคกแล้วก็ น่ากลัวนะเพราะว่าไอของน้ำมันเบนซินมันอยู่ข้างในอินเตอร์มันล้างออกไม่หมดนะครับ นี่ไม่มีน้ำมันอย่างเงี้ยดีถ้าแห้งๆอย่างเงี้ยนะแห้งแบบสนิทเลยอย่างคันเนี้ยไม่มีน้ำมันเลยดีนะครับ ถ้ารั่วมันมักจะรั่วช่วงนี้ นี่ช่วงคอนี้ ไม่ต้องไปปะเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับของเทียมก็ใช้ได้เพราะว่าอินเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเยอะแยะนะครับมันให้แค่ อากาศเนี่ยวิ่งผ่านเฉยๆลดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าท่อร่วมไอดีเข้าห้องเผาไหม้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ของแท้ก็ได้เพราะว่าของแท้เนี่ยรู้สึกจะแพงนะน่าจะ10,000 กว่าบาท ของ D-Max เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด ไม่เคยเปลี่ยนของแท้สักคันหรอกนะครับมันแพงมากนะ เดี๋ยว ไปเอาเครื่องฉีดน้ำมา เราล้างแผงตัวนี้ให้ลูกค้าซะหน่อย ถอยหลังไปได้ไหมปลดเกียร์ว่างถอยหลังก็ได้เดี๋ยวล้างไหนๆรื้อแล้วนะรื้อออกมาสภาพแบบเปลือยอย่างนี้แล้วได้โอกาสนะครับล้างแผงคอนเดนเซอร์ไปด้วยเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราจะฉีดล้างแบบที่มีอินเตอร์ติดเนี่ย มันจะช่วงนี้มันจะ ฉีดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรอยอินเตอร์อยู่เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะฉีดไม่โดนนะครับมันจะเอาน้ำยาเข้าไปไม่ได้ สู้เราถ้าเกิดว่าเราถอดอินเตอร์ออกมาคว่ำอย่างนี้แล้วก็ถือโอกาสล้างแผงคอนเดนเซอร์ไปด้วยเลยนะครับ วิธีล้างคอนเดนเซอร์ นะบางท่านก็อาจจะเคยเห็นผมล้างแล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็น วิธีล้าง ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงนะครับช่างกร มานี่ก่อนเอาผ้าคลุมแก้มก็ได้ปิดไว้ดิ ปิดไว้เดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไปในเนี่ยใน ห้องเนี่ยเอาปิดไว้ประมาณนี้ กันไว้ก่อน เอาน้ำแรงฉีดได้เลยอ่ะ วิธีการล้าง นี่นะ ฉีดแค่พอผ่านๆก็พอไม่ต้องไปฉีดจี้ใกล้เดี๋ยวแผงล้มนะครับ นี่ ล้างเอาพวกดินพวกเศษสกปรกออกซะก่อนหนึ่งรอบนะครับ นี่ฉีดไปเลย เอาโอเคพอ ทีนี้เราใช้น้ำยาล้างแผงคอนเดนเซอร์น้ำยาตัวนี้เอา ฉีดเลย ฉีดไปนี่นะ แค่นี้ เดี๋ยวมันก็จะกัดเอาพวกสิ่งสกปรกดันออกมาเองนะครับ ไหนๆได้รื้อแล้วก็ล้างให้ลูกค้าแถมไปเลยนะแอร์จะได้เย็นๆเพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาสจะมาถอดอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ล้างซะให้เรียบร้อย นี่ ถ้าตัวอินเตอร์หน้าก็ ล้างอย่างนี้นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยนะไม่ต้องไปเอาพวก น้ำมันล้างนะห้ามเด็ดขาดนะครับ นี่เดี๋ยวเอาคว่ำไว้ก่อนเผื่อมันมีน้ำมันแต่ว่าดูแล้วมันไม่มีหรอก นี่ ตั้งไว้อย่างนี้ นี่ตั้งไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมาคว่ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม มันจะดันออกมา เนี่ย ดันออกมาเป็นแบบ คราบดำๆเห็นไหม พวกนี้ทำให้แอร์ไม่เย็นทำให้คอมแอร์ทำงานหนักด้วยนะครับอ้าวฉีดน้ำล้างเลยช่างปาน นี่ เอาให้มันสะอาดสักนิดนึงล้างแถมๆไปนะครับไหนๆได้รื้อแล้ว แอร์จะได้ฉ่ำๆ นี่เห็นไหม ตัวนี้แผงตัวนี้สำคัญนะครับคอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นเหมือนหม้อน้ำของแอร์เลยแหละ ตัวระบายความร้อนนะครับ นี่ ตรงนี้ด้วยตรงเสาเนี่ย เห็นไหม พวกสิ่งสกปรกไหลออกมาเต็มเลย เนี่ยพอ ถ้าล้างมันก็จะขาวอย่างนี้ นี่นะ ขาวจั๊วนะครับ สำหรับรถยนต์ ดีแม็ก ไปสังเกตรถตัวเองเอานะว่าอินเตอร์มันอยู่ข้างหน้าไหมนะครับอินเตอร์อยู่ข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็พวกที่ว่ามี ชื้นๆเนี่ยนะเป็นแบบเป็นน้ำมันอาบๆตรงไอระบายหรือไม่อาบๆตรงเทอร์โบ นะครับนั่นแหละสัญญาณเตือนแล้วว่าอาจจะมีพวกละอองน้ำมันเครื่องมา กักเก็บอยู่ที่อินเตอร์คูลเลอร์เยอะนะครับทำให้บางทีน้ำมันในอินเตอร์มันถูกดูดเข้าไปในห้องเผาไหม้ ถูกดูดผ่านเทอร์โบไปส่งให้ท่อร่วมไอดีแล้วก็ยิงเข้าห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องเนี่ยเร่งเองนะครับอันตรายนะ ส่วนวิธีการดับสมมุติว่ามันเกิดการ overrunning ขึ้น อย่าเพิ่งตกใจ ลงจากรถมาปุ๊บเปิดฝากระโปรงเปิดฝากระโปรงแล้วก็ถอด ฝากรองอากาศอย่างนี้ช่างกรถอดดิ นี่ถอดอย่างนี้ แล้วก็ถอดเสื้อเอาช่างกรถอดเสื้อออก เอาจริงๆกูไม่ได้พูดเล่นถอดเสื้อ นี่โชว์ลายหน่อย
โอ้ลายยังถามไม่เสร็จเลย
ลายกับแก้ดูดิ
ยังถามไม่เสร็จเลย
เห็นไหมโคตรเฟี้ยวเลย เอา เสร็จปุ๊บทำไงช่างกร เราถอดตรงนี้ออกมา ถอดออกมาปุ๊บ เนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์จริงเครื่องแม่งเร่งพังหมดแล้ว นี่นะ ถอดออกเสร็จปุ๊บเอาเสื้อ ยัดเลยเสื้อยัดเข้าไปในนี้ ยัดเข้าไปเพื่อ จุกไม่ให้อากาศเนี่ยเข้าไปนะครับถ้าตัดวงจรอากาศได้ เครื่องยนต์ก็จะดับเครื่องยนต์จะได้ไม่เสียหายเพิ่มเติม บางคันหลายๆคันแหละที่เขาตกใจอ่ะเป็นใครใครก็ตกใจแต่ว่ามันต้องประคองสติทั้งนิดนึงนะครับวิ่งลงมาแล้วก็เอาผ้าเนี่ยอัดที่ท่อร่วมไอดีแล้วก็ ให้เครื่องมันดับถ้าไม่ดับนะถึงลูกสูบถึงแหวนนะครับแล้วก็พวกหัวฉีดเนี่ยไปแน่นอนนะต้องระวังไว้นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ไหนดูดิช่างปานมีน้ำมันไหม คันนี้ ไม่มีนะ สะอาดกิ๊บนี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยดีนะครับ บางคันเนี่ย ถอดออกมาถอดอินเตอร์ออกมาแล้วมีน้ำมันประมาณลิตร2ลิตรเลยอันตรายนะครับมันจะ โอเวอร์รัน คันนี้ก็เรียบร้อยนะเหลือตอนนี้ตั้งวาล์วเสร็จแล้วเหลือประกอบเสร็จก็ไปลองนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันในอินเตอร์คูลเลอร์อย่างเงี้ยก็วางใจได้นะครับไม่ โอเวอร์รัน แน่นอนนะโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไปครับถ้าเกิดมันมีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ